สนับสนุนโดย True 5G หนึ่งในเครือข่ายที่ดีที่สุดในโลก การันตีโดย Frost and Sullivan และ nPerf
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดียามค่ำคืนวันนี้วันจันทร์นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Room Service New Insight เจาะข่าวค่ำคุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราสดๆกันได้นะครับ ผ่านทาง True Visions Now ของแอปพลิเคชัน True ID ครับ เป็นไงคุณผู้ชมครับ ช่วง weekend ที่ผ่านมาได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างหรือเปล่า คอนเสิร์ตเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ 3 ไฮไลท์หลักๆเนี่ยก็จะมีแจ็คสันหวังนะครับคอนเสิร์ตดีมากทุกคน happy ไม่ว่าจะเป็น performance ของเขา ลุคที่หล่อบาดใจของเขา แต่ประเด็นดราม่าก็มีกันนะครับอย่างที่พวกเราพอทราบกันไปในช่วงข่าวช่วงอื่นๆนั้นนะครับแล้วก็จะมี Very Festival นะครับงานนี้เนี่ยก็จะเป็น festival ของทางช่อง Very เขาก็จะมีศิลปินมาจากต่างประเทศมากมาย แต่ว่าจะเป็นแนวๆหน่อยนะครับ ก็คอนเสิร์ตเนี่ย3วันติด ผมมีโอกาสได้ไปวันเสาร์นะฮะไฮไลท์ก็มีแฟรนซ์เฟอร์ดินานด์แล้วก็มีเคชิเคชินี่เป็นศิลปินเอเชียเนี่ยแหละครับ แต่ว่าไปดังที่ต่างประเทศ เยี่ยมยอดสนุกสนานทุกคนมีความสุขมากนะฮะ แล้วก็คอนเสิร์ตเมื่อวานที่ผมไป ของเวไทเทนะครับเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขาแต่เขาก็เชิญบรรดาวงไทเทมาด้วย แล้วก็มีแรปเปอร์นะครับหน้าใหม่หน้าเก่ามากมายไฮไลท์หนึ่งที่ผมชอบมากและผมทึ่งในความสามารถของเธอเลยนะครับ คุณกระแตอาสยาม คือเขามีเพลงที่เขา featuring ด้วยกันน่ะคุณผู้ชมกับเวไทเทเนี่ยผมบอกกันเลยนะว่าคุณกระแตนี่คือแบบแกเต้นแบบ ศิลปินต่างประเทศเลยอะลองไป search ดูแล้วแบบ performance แกนี่สุดยอด บอกกันเลยว่าเป็น top top นักร้องหญิงที่เต้นเก่งมากนะครับผมต้องปรบมือให้เลยนะครับก็เป็น weekend ที่มีความสุขมากนะฮะก็ตอนนี้สติก็ไม่ค่อยเต็มร้อยสักเท่าไหร่ เพราะว่า 2-3 วันติดนะฮะตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวกันคุณผู้ชมครับ มากันที่ข่าวแรกนะครับ อย่างที่เราทราบกันไป ฌอน จินดาโชตินะครับได้ไปขอแฟนสาวแต่งงาน แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพที่ไปขอพาครอบครัวเนี่ยไปขอครอบครัวแฟนสาวอย่างเป็นทางการครับ นี่เลยนะครับ หลังจากที่พระเอกหนุ่มฌอน จินดาโชตินะครับได้คุกเข่าขอแฟนสาว คุณเพชร พิพัชรา แก้วจินดานะครับเป็นดีไซเนอร์นะครับของแบรนด์พิพัชรา ที่ขอแต่งงานกันไปแล้วนะครับที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะฮะล่าสุดนะฮะฌอนเองก็ไปสู่ขอแฟนสาวกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยเจ้าตัวเนี่ยได้เขียนแคปชั่นภาพสั้นๆ สู่ขอเดย์นะฮะแต่ภาพบรรยากาศบอกก็เลยว่าอบอุ่นมากๆสองครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพูดคุยกัน แล้วก็มีภาพหวานๆของฌอนเพชรนะครับที่กุมมือกัน อบอวลไปด้วยความรักของทั้งคู่สำหรับคู่ของฌอนเพชรนั้นนะครับเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ของสองครอบครัวและเป็นอีกหนึ่งวันดีๆที่ทั้งคู่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันในอีกไม่นานนี้แล้วครับ Congratulations นะครับฌอนครับเอาตอนนี้เรามากันที่ น้องไอซ์อภิสดานะฮะหลายคนเนี่ยก็ลุ้นกันแล้วล่ะคือช่วงหลังต้องยอมรับว่าพอเธอเขาเรียกว่าอัปเดตในโซเชียลเนี่ยนะครับช่วงแรกๆเนี่ย ท้องที่ตั้งครรภ์มาก็ยังดูไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะเธอก็ยังมีความสวยเหมือนเดิมนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยใกล้คลอดเข้ามาทุกทีแล้วนะครับไปอัปเดตกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยเธอมีการโพสต์ลงโซเชียลว่าอย่างไรบ้างครับ ใกล้จะได้เห็นหน้าลูกสาวในท้องแล้วนะครับสำหรับว่าที่คุณแม่ป้ายแดงไอซ์อภิสดาเครือคงคาที่นับวันรอเจอหน้าลูกตัวน้อยอย่างใจจดใจจ่อนะครับแถมยังมีอาการตื่นเต้นแบบสุดๆคอยอัปเดตความคืบหน้าแล้วก็เก็บภาพความประทับใจระหว่างตั้งครรภ์ครับใน Instagram ส่วนตัวของเธออยู่ตลอดเวลาอย่างที่บอกกันไปนะครับล่าสุดครับเจ้าตัวได้อวดโฉมนะฮะลูกสาว 8 เดือนในท้องนะฮะพร้อมกับแคปชั่นบอกว่าแม่ๆทั้งหลายคงรู้กันดีนะว่าการถ่าย 4D นั้นยากพอๆกับการซื้อหวยต้องภาวนาลูกจ๋าอย่าเอามือบังลูกจ๋าขยับอีกนิดหนึ่งเกือบจะเห็นแล้วลูกนะฮะลูกก็จะบอกว่ารอเจอตัวจริงกันเลยทีเดียวนะ ฮะแม่ตอนนี้ลูกหลับอยู่สะดวกแค่นี้ค่ะคือแบบลูกในท้องแบบตอนนี้แบบหลับอยู่สะดวกแค่นี้ค่ะนะครับมีการแฮชแท็กด้วยนะครับบอกรูปแรก 8 เดือนรูปที่ 2 5 เดือนท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการที่ส่งหัวใจกันมารัวๆนะครับรวมถึงแฟนๆที่ต่างชื่นชมนะครับเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าแม่คุณแม่นี่นะฮะลูกนี่ดูในท้องเห็นคุณผู้ชมผมยังเห็นและยังไม่รู้ส่วนไหนส่วนหน้าส่วนไหนส่วนอะไรนะแต่ที่แน่ๆเนี่ยคือบอกดั้งนี่โด่งมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับลูกครึ่งออกมานี่ต้องน่ารักอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะลูกครึ่ง ฝั่งยุโรปคนยุโรปเนี่ยคุณแม่เอเชียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วออกมาสวยทุกคนเลยเดี๋ยวรอนะครับอ่ะตอนนี้เรามากันที่ คู่นี้นะครับคุณเป๊กสัญชัยกับภรรยาสาวสดสวยถ้าจำกันได้แล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยคุณธัญญาเนี่ยเมื่อก่อนอาจจะมีประเด็นนู้นประเด็นนี้นะฮะตอนสมัยที่เพิ่งแต่งงานกันใหม่ๆแต่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าความรักครอบครัวเนี่ยนะครับมันลงตัวจริงๆแล้วก็เรามักจะมีโอกาสได้เห็นเหตุการณ์นะครับรวมถึงภาพต่างๆที่มีการโพสต์ในโซเชียลเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็มีความสุขน่ารักมากเลยทีเดียวเดี๋ยวมาฟังเหตุการณ์ล่าสุดกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับ เป็นคู่สามีภรรยาที่มีความรักที่ครบรสมากๆเลยนะครับสำหรับนักแสดงสาวธัญญาธัญเรศเองตระกูลนะครับกับคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูล ถึงวันนี้ทั้งสองคนก็ถือว่าเป็นการจับมือเป็นคู่ที่ใช้ชีวิตร่วมกันมานี่เข้าปีที่เท่าไหร่คุณผู้ชมรู้ไหม ปีที่ 17 โอ้โหนะครับก็มีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนนะครับอย่างที่เราทราบกันน้องลียานะครับมากด้วยความสามารถฉายแววในวงการบันเทิงเบาๆเหมือนคุณแม่เลยทางด้านความหวานแม้จะไม่มากนักแต่มีความหวานที่กรุบกริบมีโมเมนต์พิเศษในวันสำคัญไหมเห็นกันอยู่บ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวันครบรอบวันแต่งงานวันวาเลนไทน์ล่าสุดวันเกิดของคุณธัญญาเนี่ยแหละ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณเป๊กเองนะครับสามีสุดที่รักก็ได้มีการโพสต์อวยพรวันเกิดไว้อย่าง ซึ้งๆเลยแหละบอกงี้สุขสันต์วันเกิดเมียสุดที่รักนะขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำงานน้อยลงหน่อยและเป็นเมียที่ดีเป็นแม่ขอโทษเป็นแม่ที่ดีของลียาแบบนี้ตลอดไปรักนะจุ๊บจุ๊บนะครับแล้วก็แฮชแท็กไปนะฮะทางด้านคุณธัญญาเองนะครับก็หลังจากที่เห็นข้อความคุณสามีแล้วก็ตอบกลับแบบรวดเร็วเลยล่ะคุณผู้ชมครับบอกว่าเพิ่มเงินเดือนให้สิแล้วจะทำงานน้อยๆตามด้วยอิโมจิยิ้มกวนๆเล่นทำเอาพี่เป๊กนี่ถึงกับขนาดเหงื่อตกเลยทีเดียวนะครับนะฮะจะว่าไปก็เป็นแค่ภรรยาสุดที่รักเอ่ยเท่านั้นแหละไม่ว่าภรรยาสุดที่รักจะเอ่ยอะไรเนี่ยแม่คุณสามีได้ยินงี้ไม่เปย์ก็คงไม่ได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ ผมว่าเป็นคู่ที่น่ารักหนึ่งคู่เลยนะครับถือว่าอาจจะเป็นคู่ที่เป็นแบบอย่างได้เลยนะฮะโดยความที่ต่างคนก็ต่างมี character นะครับมีการใช้ชีวิตที่ชัดเจนกันมาก่อนเนี่ยเป็นธรรมดานะตอนช่วงแรกๆการที่ต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่ตอนนี้ก็มีความรู้สึกเหมือนกับเขาก็เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็เข้าใจกันและกันเป็นอย่างดีนะครับผม อ่ะตอนนี้เรามากันถึงความลำบากใจนะฮะการที่เป็นคนในวงการบันเทิงเนี่ยหรือว่าเป็นคนที่อยู่ในสปอตไลท์เนี่ยการใช้ชีวิตมันก็ลำบากแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงลูก ของคนในวงการบันเทิงที่คุณพ่อเนี่ยดังมากๆเลยแต่ลูกเองก็มีความรู้สึกว่า ก็การที่บางทีเกิดเป็นลูกพ่อเนี่ยมันก็จะโดนว่าตลอดเวลาเป็นใคร คนนี้เลยล่ะครับติดตามเลยฮะ เป็นลูกดาราที่ต้องอดทนจริงๆนะครับสำหรับเอ็มบุษราคำวงคำเหลานะครับลูกสาวคนโตของตลกรุ่นใหญ่อย่างพี่หม่ำเพทายวงคำเหลาหรือว่าหม่ำจกมกนะฮะที่มักจะโดนเกรียนคีย์บอร์ดเนี่ยพิมพ์ข้อความทำร้ายจิตใจมาโดยตลอดครับล่าสุดฮะเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพคอมเมนต์หนึ่งนะครับในคอมเมนต์เนี่ยเขามีเขียนไว้อย่างนี้ ไม่น่าแต่งงานมีลูกเลยอยู่กับพ่อนั่นแหละให้แกเลี้ยงเป็นแม่ไม่ได้หรอก หางานหาการทำให้ลูก ดูแล้วแบบว่านะครับพอเรียนเมืองนอกเนี่ยความคิดอะไรมันก็จะดูแปลกๆนะฮะดูมันทำคลิปสิ นี่แม่เราทำอะไรคิดอะไรอยู่ห่วยนะฮะ อ่ะ แคปชั่นเนี้ยนะครับ น้องเองเขาก็มีการโพสต์เขาบอกว่าทำไมโลกโซเชียลมันถึงได้กว้างไกลจนทำให้คนเนี่ยจิตใจแคบลงไปเรื่อยๆคอมเมนต์แบบใจร้ายกับคนที่ไม่รู้จักได้ขนาดนี้บางทีก็ไม่ใช่ถังขยะที่จะเอาอะไรไม่รู้มาโยนใส่และหวังว่าเขาจะต้องรับได้ต้องอดทนเพราะเขาเป็นที่รู้จักเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเป็นอินฟลูเอนเซอร์ ด่าว่าเขารุนแรงแล้วบังคับให้เขาไม่โต้ตอบ ถ้าโต้ตอบก็หาว่าเขาไม่อดทน นะครับบางคนก็อาจจะบอกว่าอย่าไปด่าอย่าไปแคร์พวกคอมเมนต์นี้เลยอย่าไปคิดมากช่างมันเถอะแต่ใครที่ไม่โดนไม่มีวันเข้าใจหรอกว่ามันเนี่ยจับจิตนะฮะทำให้จิตเนี่ยจมดิ่งขนาดไหนบางคนอ่านอาจจะไม่รู้สึกถึงความรุนแรงหรือว่าเจ็บอะไรกับข้อความที่เอ็มโพสต์เพราะว่าไม่ได้โดนเองเม้นนี้นะครับดูถูกหน้าที่ของการเป็นลูกดูถูกหน้าที่ของความเป็นแม่ดูถูกความรักดูถูกการศึกษานะฮะ ด้อยค่าขอโทษครับด้อยค่าหลายอาชีพนะฮะ ตลอดเวลาของเอ็มนั้นนะครับขนาดว่าไม่ได้เป็นดารานะเป็นแค่ลูกดาราก็โดนด่าตลอดอยู่แล้วเป็นลูกหม่ำก็โดนด่าเป็นลูกอีสานก็โดนด่าแต่งตัวก็โดนด่าทำผมก็โดนด่าเป็นนักเรียนนอกก็โดนด่ากลับมาทำงานกับพ่อก็โดนด่าจะแต่งงานก็โดนด่าทำศัลยกรรมก็โดนด่า ให้ลูกเรียกเอ็มว่าหม่าม้าก็โดนด่า เรียกพ่อว่าป๊าป๊าก็โดนด่ามีลูกก็โดนด่านะฮะถ่ายคลิปกับพ่อก็ นี่น้องโดนด่าทุกอย่างเลยเนี่ยนะฮะเอาอยู่เฉยๆก็โดนด่าทำไมเป็นตัวเองมันยากจังวะบางทีก็เหนื่อยใจนะ จำไว้ไม่ต้องคิดมา ไม่ต้องคิดแทนลูกฉันว่าฉันเป็นแม่ที่ดีได้หรือไม่เพราะฉันเป็นแม่ที่ดีที่สุดของลูกฉันแล้ว ไม่ได้เป็นขอโทษนะฮะแม่มึงค่ะนะครับฉันทำหน้าที่ลูกที่ดีที่สุดสำหรับพ่อฉันแล้วคุณไม่ใช่ พ่อกูค่ะนะครับปลเอ็มก็ขอขอบคุณทุกคนที่คอยป้องกันเอ็มนะครับด้วยการกระโดดเข้าไปตะลุมบอลเวลาเจอคอมเมนต์ที่ไม่ดี คอยดูแลรักษาจิตใจคอยรักคอยตามชื่นชมเอ็มซึ้งในความรักและขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักของเอ็มนะคะโดยมีแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปส่งรูป support กันเพียบเลยล่ะครับ เห็นน้องเขาร่ายยาวอย่างนี้นี่ เข้าใจเลยนะ ผมอ่านผมยังเหนื่อยเลย <laughs> แล้วแบบค่อยๆขึ้นนะคุณผู้ชมแบบจากตึ๊ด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 ขึ้นไปเรื่อยจนแบบ อะไรเงี้ยเอาจริงนะคุณผู้ชมเรามานั่งคิดดูจริงๆน่าเห็นใจน้องนะ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้วอะไอ้พวกที่มันเขียนด่าคนเนี่ย มันไม่รู้สึกหรอกครับ มันก็ด่ามันอยู่อย่างเงี้ยแหละ นะ เฮ้ย ใหญ่ขึ้นมั่งนะ <laughs> ตอนนี้มีเรื่องอะไรนะเอามากันถึงคุณบอยปกรณ์นะครับก็อย่างที่เราทราบกันแหละพอเปิดตัวแฟนไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าความรักของเขานี่มันช่าง perfect ไปไหนไปกันตัวติดกันล่าสุดนี่ไปทำงานต่างประเทศก็ยังเอาแฟนไปด้วยเลยล่ะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนะครับบอยปกรณ์เองได้แจ้งกันไปก่อนหน้านี้เรื่องของโปรเจกต์ Go Inter ที่ไปถ่ายทำหนังที่เกาหลีนะครับแถมยังเหน็บสาวเฟย์หวานใจเนี่ยไปเที่ยวแดนกิมจิด้วยกัน เรียกว่าเรื่องของหัวใจก็ควบคู่กันไปได้สวยเลยนะครับล่าสุดพระเอกคนดังก็มีการโพสต์ teaser บางส่วนของภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาให้แฟนๆได้ฮือฮากันแล้ว โดยแต่ละช็อตเนี่ยนะครับเป็นภาพความเคร่งเครียดของ character ที่บอยเนี่ยสวมบท แถมมีการถือปืนคล้ายกับกำลังพาใครบางคนหลบหนีขณะที่แคปชั่นนะครับข้อความประกอบภาพเนี่ยก็มีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็มีภาษาเกาหลีด้วยนะครับบอกว่าผมเป็นแค่ทนายความแล้วผมจะก่อเหตุฆาตกรรมคนได้ยังไง นะฮะอย่างนี้ก็ยังไงแฟนๆก็ต้องรอติดตามผลงานโกอินเตอร์ของเฮียในครั้งนี้นะครับ โดยในการสัมภาษณ์ก่อนหน้านี้บอยก็พูดถึงโปรเจกต์นี้นะครับบอกว่าเป็นหนังแอคชั่นดราม่าเกี่ยวกับการรณรงค์ต่อต้านการเหยียดคนเอเชียโดยมีการรวบรวมเอานักแสดงเอเชียหลายชาตินะครับมาร่วมในโปรเจกต์นี้ไม่ว่าจะเป็นอเมริกันเกาหลี สิงคโปร์มาเลเซียไทยและอีกหลายๆชาติเลยทีเดียว โดยตัวแทนของฝั่งไทยก็มีบอยปกรณ์มีน้องแต้วนะฮะณัฐพรเนี่ยแหละ ส่วนตัวของน้องแต้วเองเนี่ยก็บอกว่ามีการถ่ายทำกันในปีหน้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยบอยก็บอกงี้บอกว่าไอ้โปรเจกต์นี้เนี่ยนะครับมีการติดต่อมาตั้งแต่2ปีก่อนหน้านี้แต่พอเจอช่วงโควิดนะฮะก็เลยยังไม่ได้ถ่ายทำสักทีจนมาถ่ายทำล่าสุดครับ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fanpage True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ